อีซูซุ D-Max ครับผม คันนี้4ประตูนะครับ4ประตูรถ บ้าน เจ้าของขายเองครับ รถปี 47 ครับปี 47 นะครับ สภาพนี้ก็ สวยอยู่ นะสวยอยู่สียังเดิมๆอยู่ครับผม สีสวยนะครับ ยางขอบ เท่าไหร่ ยางขอบ 16 นะครับผมขอบ 16
เรียกว่าอะไร
ล้อแม็กนะครับล้อแม็ก
แล้ว นี่ทะเบียนอะไรอะไรครบไหม
เดี๋ยวมาดูรอบคันครับ
ไม่ขาดใช่ไหม
ไลเนอร์ยังอยู่ครับผม นะ
ออกปีไว้เท่าไหร่นะ
ภายในครับผมภายในก็ยังสวยอยู่ครับ เบาะนี่เป็น หนัง สังเคราะห์นะครับ เป็นพื้นผ้านะครับผม แอร์อะไรเย็นเนาะพี่
จ้ะ
แอร์เย็นเนาะ
แอร์อะไรก็เย็นใช่ไหมนกนี่
แอร์เย็น
เย็นเย็นจ้ะ
พวงมาลัย power เนาะ
จ้ะพวงมาลัย power
ภาษีไม่ขาด
ภาษีต่อเรียบร้อยแล้ว
ต่อเรียบร้อยแล้วเนาะอ๋อ นี่ครับ
อ่า
ภาษีดีไหมเอ่ย
อ่า
ภาษีมีผุไหม ช่วงล่างครับผม ช่วงล่างก็ยังดีอยู่ครับผมรถไม่ ได้ไปอยู่แถว ทะเลนะ อยู่แถวทะเลนี่อันตรายครับช่วงล่างผุหมดครับ นะ มาดูหน้าปัดกันหน่อยครับผมตัวนี้ 292,795 กิโล นะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูครับ โอ้สตาร์ทติดง่ายครับ
นะขึ้นไปเลย ขึ้นไปนั่ง
สตาร์ทได้อยู่ครับผม โอ้เครื่องไปตามขาอยู่ โอ้ เสียงยังดีอยู่ครับผมเครื่องยนต์ เดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงหน่อย เครื่องยนต์ 2,500 เทอร์โบครับผมตัวนี้ ฝาทองฝาทอง ทุกอย่างครบครับผมแอร์ power นะครับ โอ้ฝาแน่นเหลือเกินนะ เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่ามีไอหรือเปล่ารุ่นนี้นะครับ มาลุ้นกัน ถือว่าเครื่องไม่หลวมครับผมไม่มีไอครับ ทำงานปกตินะครับผม เครื่องดีครับเครื่องดีครับผมตัวนี้ น้ำดันหรือเปล่า น้ำก็ไม่ดันครับผม มันกระชอนเฉยๆนะครับ เช็คให้หมดเลยครับผมเครื่องยนต์ ว่ามีน้ำมันเครื่องออกมาหรือเปล่านะ เช็คให้ทุกคนดูครับผม เครื่องดีครับ เครื่องดี รถผ่านการเฉี่ยวการชนมาหรือเปล่า ดูรอยครับผม โอเคครับ ถือว่าสภาพนี่ ยังสวยอยู่ครับผมยังสวยอยู่แล้วก็ รถนี้ไม่เคยชนไม่เคยอะไรมานะ
จ้า
เป็นชื่อของน้องสาวเจ๊เลยใช่ไหม
ร้านจ้ะ
เป็นหลานไหม อ๋อ สีเดิมไหมพี่
จ้าเจอ
สีเดิมเนาะ เจ้าของว่าสีเดิมครับ สีเดิมสวยๆเลย นะครับ 4 ประตูครับผมเป็นรถครอบครัว กระจกปรับไฟฟ้านะครับ ภาษีไม่ขาด ต่อภาษีมาเรียบร้อยนะครับผม คัสซีดีมากครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับผม มาดูฝั่งคนนั่งบ้างครับผม นี่ครับ อ๋อนี่ภาษีอยู่นี่ ต่อมาเรียบร้อยครับผม66เอกสารนะครับผมนี่2547 13 กุมภาพันธ์วันจดทะเบียน2547นะ4 สูบ 2499 ซีซี นะครับ รถ ทะเบียนสุรินทร์ รถสีฟ้าถูกต้องครับผมเอกสารถูกต้องนะครับ โอ้แอร์เย็นครับผมครับกลับบ้านได้เลยครับ นี่ ภายใน สภาพยังดีอยู่นะสมราคาอยู่ มีผุไหมตอนนี้ ไม่มีครับผมพื้น อ่ะ ใครสนใจก็ มาดูรถได้ครับ อีซูซุ D-Max ครับ P47 รถไม่มีรอยบุบเลยครับผม เอา สนใจก็โทรมา 0808432910 ครับผม รถรุ่นนี้นี่ เอาไปไว้ใช้ ในบ้านในสวนในไร่นี่สบายนะครับผมนะ เอาราคา ตั้งไว้ที่220,000นะครับ220,000ใครสนใจก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ220,000เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ รถสวยๆรถดีๆรถบ้านๆนะครับผม เหมาะสำหรับ ท่านผู้ชม ที่มีงบน้อยครับผมนะ สนใจก็โทรมาครับผมคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ